สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมบอยอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็มีรถยนต์นะครับหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับ มารีวิวให้ดูกันนะครับ เป็นคันข้างหน้าผมนี้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นตัว Nissan Sylphy นะครับ 1.6e นะครับปี 2012 จดในปี 13 นะครับ ได้เป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ คันนี้เลขไมล์นะครับวิ่งไปได้ 200,000 โลนะครับกับราคาค่าตัวเพียง 240,000 บาทนะครับคันนี้เป็นรถ turn ที่ได้มาจากลูกค้านะครับ ลูกค้ามาออกรถกับเราที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ แล้วก็นำรถคันนี้มา turn นะครับ ต้องขออนุญาตแจ้งไว้ก่อนนะครับ คันนี้ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ ซื้อสดคันนี้ไม่มี VAT นะครับผมก็คือเป็นราคาจบที่ราคานี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมพามารับชมรายละเอียดตัวรถกันเลยแล้วกันนะครับ มาเริ่มกันที่ด้านหน้านะครับผม ด้านหน้านะครับ กระจังหน้านะครับจะเป็นเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับ เป็น 3 ชั้นแบบนี้เลยนะครับผม สำหรับตัวไฟหน้านะครับ จะได้เป็นไฟ multi-reflector เป็นไฟเดิมโรงงานนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในโคมเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตัวรถนะครับ ผิวพรรณต่างๆ ยังคงเป็นสีเดิมโรงงานนะครับ เป็นสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะครับ เป็นสีมาจากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็ body ก็ได้เป็น body เดิมนะครับ สำหรับตัวไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะอยู่ที่ด้านแก้มข้างของตัวรถยนต์นะครับ แต่ส่วนของตัวล้อนะครับตัวนี้เป็นได้เป็นล้อแม็กล้อเดิมจากทางโรงงานของนิสสันเขานะครับ มาพร้อมกับตัวยางนะครับยางเป็นปี 2022 ด้วยนะครับ ยางนะครับผมก็สภาพนะครับยังเหลือๆใช้งานได้ยาวๆนะครับ ยางถือว่ายังได้ยางเป็นปีใหม่นะครับ ก่อนลูกค้าจะนำมา turn น่าจะเพิ่งเปลี่ยนยางไปนะครับผม นี่ครับซุ้มล้อนะครับรอยซีลซิลิโคนต่างๆนะครับ โครงสร้างรถนะครับยังเป็นโครงสร้างเดิม body เดิมนะครับ กระจกด้านข้างนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็มือจับนะครับ จะได้เป็นโครเมียมนะครับ ตัว Nissan Sylphy ก็เป็นรุ่นหนึ่งนะครับของแบรนด์นิสสันที่ขายดีมากๆนะครับ ในช่วงที่จำหน่ายอยู่ในช่วงปี 12 นะครับผม นะครับ เดี๋ยวผมพามาชมรายละเอียด รอบๆคันกันก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยพาเข้าไปในตัวรถนะครับ นี่ครับรายละเอียดด้านหลังนะครับ ไฟเบรกต่างๆ เป็นไฟเดิมนะครับ นี่ครับ ด้านท้ายสวยๆนะครับ ด้านท้ายไม่มีชนมานะครับ ผมฝากระโปรงเดิมแท้นะครับ ผมนี่ครับโลโก้ต่างๆยังมาครบนะครับ นี่ครับ มาพร้อมกับตัวกระจกไล่ฝ้านะครับ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 ภายในมาให้เรียบร้อยนะครับ เนี่ยผิวพรรณต่างๆ ผิวพรรณสม่ำเสมอกันนะครับ นี่ครับ จุดสีรถต่างๆ ผิวพรรณสม่ำเสมอกันนะครับ ให้ดูกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพามาชมนะครับ ภายในห้องโดยสารกันเลยนะครับ ในส่วนของห้องโดยสารนะครับ ห้องโดยสารจะได้เป็นเบาะหนังนะครับ สีเบจนะครับ สภาพถือว่ายังใหม่มากนะครับ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ รอยฉีกขาดไม่มีนะครับ พับกระจกไฟฟ้าจากภายในได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับนี่นะครับ มาพร้อมกับพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ3ก้านนะครับ มาดูภายในกันนะครับผมในส่วนของเครื่องเสียงนะครับ เครื่องเสียงยังเป็นเครื่องเสียงเดิมโรงงานนะครับผมก็ต่อ FM AM CD AUX ได้นะครับผม แอร์เป็นแบบอนาล็อกนะครับเป็นแบบหมุนมือนะครับมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัตินะครับ แผงด้านบอร์ดด้านบนนะครับก็ถือว่าอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ ภายในนี่ถือว่าสภาพนี้ครับลูกค้าดูแลดีมากๆนะครับผม กระจกก็ได้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับผมเป็นออโต้เฉพาะฝั่งผู้โดยสารนะครับ เดี๋ยวมาชมนะครับในส่วนของเบาะผู้โดยสารกันต่อนะครับ เนี่ยครับเบาะผู้โดยสารนะครับสภาพเบาะพร้อมใช้งานนะครับ สามารถพับนะครับผมมาเป็นที่พิงแขนนะครับแล้วก็ที่วางแก้วได้2จุดนะครับ เนี่ยครับภายใน ถือว่าคันนี้เป็นรถที่กว้างขวางมากๆนะครับใครหารถราคาย่อมเยาไว้ใช้งานนะครับ เพียง 249,000 บาทนะครับได้ Nissan Sylphy ไปใช้เลยนะครับ นี่ครับ รถพวกนี้ราคาถือว่าถูกมากๆนะครับ Nissan Sylphy นะครับตอนออกมือหนึ่งนะคะค่อนข้างจะสูงมากๆนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมพามาชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยแล้วกันนะครับ มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับผมเครื่องยนต์นะครับยังเป็นเครื่องเดิมนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.6 ลิตรนะครับ คันนี้ไม่เคยมีการผ่านการติดก๊าซมาก่อนนะครับ ภายในนะครับสะอาดสะอ้านแบบนี้ รอยคราบน้ำมันต่างๆที่ไหลเยอะไม่มีให้เห็นนะครับผม พวกแผ่นเพจนะครับผมโลโก้ต่างๆนะครับยังอยู่ครบเบ้าโช้คนะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามนะครับ หัวน็อตนะครับที่ฝากระโปรงนะครับไม่มีขยับนะครับผมหัวน็อตด้านแก้มนะครับเดิมๆนะครับเกลี้ยงๆแบบนี้เลยนะครับให้ดูได้เลยนะครับ ฝากระโปรงนะครับสติกเกอร์มอกต่างๆอยู่ครบนะครับ แผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยนะครับ เบ้าโช้คนะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามแบบนี้นะครับ นี่ครับหัวน็อตด้านในนะครับผมด้านนอกนะครับฝากระโปรงเดิมๆเลยนะครับ นะใครสนใจคันนี้นะครับสำหรับตัว Nissan Sylphy นะครับปี 13 ขอเป็นปี 12 จดในปี 13 นะครับกับราคา 240,000 บาทนะครับคุ้มค่าแน่นอนนะครับคันนี้ซื้อสดไปไม่มีแวตนะครับผมเป็นรถเทิร์นจากลูกค้ามานะครับ ติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ 083-131-8826 นะครับ บอยเพชรยนต์นะครับผมยินดีให้บริการนะครับเบอร์นี้ก็ add ไลน์ได้นะครับผม ทักมาปรึกษานะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ออกรถได้ทุกอาชีพแน่นอนนะครับผมแล้วก็ มีบริการนะครับเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับสามารถเซ็นได้ทั่วไทยเลยนะครับ นะก่อนจากกันไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากพี่ๆกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ